อะไรจะลำคู่ใครก็สู้ใจสลับบุรี ปี สองรอบพอ ขอเสียงจากลำต่อหน่อยครับ เดี๋ยวลงก่อนเพราะว่ารอบนี้มีลำเฉพาะกลุ่ม นี่แม่คุณแม่บอกว่าโอ้ ขาดช่วงเลยเนี่ยโอ้ เดี๋ยวเราเฉพาะกลุ่มครับเดี๋ยวมีลำเฉพาะกลุ่มสองรอบนะครับผมนะ
ขออนุญาตเคลียร์ฟอร์ด้วยนะครับผม
เคลียร์ฟอร์ก่อนนะครับผม เนื่องจากเป็นรำวงย้อนยุคนะครับผมนะมีรอบเหมาขึ้นมานะครับเพลงอาจจะไม่ต่อเนื่องนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเหมาขึ้นมาอยากเต้นอยากรำเพลงอะไรเหมาขึ้นมาได้เลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเคลียร์เวทีกันให้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตประกาศกันต่อนะครับผมแม่บ้านหมู่แปด แม่บ้านหมู่แปดขอเฉพาะแม่บ้านหมู่แปด อยู่ไหนครับแม่บ้านหมู่แปด
ขอเสียงทีมงานแม่บ้านหมู่แปดหน่อยแล้ว
อยู่ฝั่งไหนฮะอยู่ไหนครับเอาไปเห็นนี่เสียง
ไม่ใช่หนีกลับบ้านหมดเลย
รอนานเกิน เอาแม่บ้านหมู่แปดส่งเสียงเลย อยู่ไหมอยู่ไหมมาเลยมาเลย
เชิญเลยครับผม
มาเลยมาเลยครับมาเลยมาเลยครับแม่บ้านหมู่แปดนะครับ เป็นรอบของเฉพาะแม่บ้านหมู่แปดนะครับเหมาขึ้นมาสองรอบนะครับสองรอบสองรอบสอง
ครับผม
บัตรเหมาแล้วกันนะครับสำหรับแม่บ้านหมู่แปด
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวหนึ่งสองสามอ้าวสารสิทธิ์
โอ้ยพี่แจงงามก็เมนี่
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
โอ้ ชมเมไทยเลย
สะดุดสะดุด
โอ้ยเนาะ
สะดุดรัก
อุ้ยมีแต่สวยๆหมู่เป็ดนี่พี่ ตา
โอ้นี่คนงามนี่ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
ทำไมแกอยู่ทำไมแกอยู่หลายหมู่แต่คนนี้
ไม่ แล้วคืนมานี่ผัวมาไหมแม่
เฮ้ย
เอาไม่มีค่ะ นี่ค่ะค่ะค่ะ
หมดยังครับหมดยังครบยัง
พร้อมหรือยัง
เอาครบยังครบยัง
ครบยังคะแม่บ้านหมู่แปดครบยังคะ
มาแล้วมาแล้วครบแล้ว
โอเค โอเค
มาแล้วมาแล้ว เอางี้ดีกว่าลองถามดูว่าอยากฟังเพลงอะไรอยากเต้นเพลงอะไรเอา
แม่เหมามาแต่ว่าไม่เขียนเพลงแม่อยากเต้นเพลงอะไรอ่ะ
ไม่เขียนไม่เขียนเอา ตะกี้เขียนเพลงไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวถามก่อนเอาเพลงอะไรครับ
สามชา
เอาสามชา
เอาสามชานี่
ยุคเก่ายุคใหม่ ยุคเก่า
เอาสามชาเก่าๆนะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
เสียงเรียกไทยครับผมในจังหวะสามชารอบนี้จะให้สำหรับแม่บ้านหมู่แปดไปรับกันเลยครับ
เดี๋ยว เอาสามชาฮะ นี่ถามไปนานๆแล้วจะถามว่าใครแต่งเนี่ย
ว่าเธอเท่ ยามมาอยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธ อพิวา อยากจะผู้ขออายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไม่ร้องเธอข้างน้อง มันถูกครั้งกลับมานอนละเมอเธอจะจนเป็นเขาคิดถึงความรักนะเราโหดหน้าตา อยู่ที่แดนแคว้นแห่งเวียดนาม ที่โลกไว้ตายมา ตั้งแต่จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยที่ไผ่พอ ต้องคงต้องร้องและคิดถึงชมยงกระโหงยา ที่ต้องทนเงียบเหงาทุกเย็นและเช้าต้องถึงว่าความ หวังทั้งวันที่กระโดดเอาเพื่อตัวถึงแม่สาวเวียดนาม คนงามของทหารหนุ่มไทย แม่สุดยอดสเต็ปแม่บ้าน หากได้เธอมาเคียงรวมบ่อนเตียงที่คงสุขโข ที่จะหัวโตของโตเพราะน้องที่ก็ไม่หวั่นไหว จากประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหน ทั้งวันคืนทั้งคืนที่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องพัดพรากจากที่ไป ก็เพียงได้อยู่ใกล้เธอ
อาปูเป็นฮึกเหิมหน่อย
หากได้เธอมาเพียงรวมหมอนนอนเตียงที่คงสุขโข ถึงที่จะหัวโตของโตเพราะน้องที่ก็ไม่หวั่นไหว ตั้งประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหน วันทั้งวันคืนทั้งคืนที่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องพัดพรากจากที่ไป ขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ หมู่แปดส่งเสียงหน่อยแล้วหมู่แปดแล้ว
อ้าว
ไปกันต่อครับผมรอบที่สองของแม่บ้านหมู่แปดครับ
อ๋อเหมาสองรอบ อ่ะหมู่แปดหมู่แปดเหลืออีกหนึ่งรอบอย่าเพิ่งลง อ่ะอีกหนึ่งผลงานเพลงในจังหวะสามชาและกันค่ะแต่งงานกันเถอะ ในจังหวะสามชาและกันค่ะแม่บ้านหมู่แปดและกันค่ะ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบว่ารักว่าชอบพี่มากเลยให้ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาไกล จะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไง ให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาแล้วไม่เคยกัน